เพราะฉะนั้นเราก็ให้อยู่กับความใสความบริสุทธิ์ของใจเสมอเป็นต้นว่า ให้อยู่กับธรรมะให้อยู่กับบุญให้ประคองใจ ไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราภาวนาได้เรื่อยๆเวลาเราเข้ามานั่งสมาธิใจก็จะสงบหยุดนิ่งอย่างรวดเร็ว กรณีที่เรากำหนดฐานที่7แล้วเกิดอาการตึง เราก็ถอนมาเป็น เจริญเมตตาบ้าง แผ่เมตตาบ้างนึกถึงความตายบ้าง นึกถึง โลกไม่น่ายินดีบ้าง อย่างนี้เป็นต้นให้ปรับอารมณ์ แต่ที่ฟังดูแล้วผู้ถามนี่เป็นคนใจร้อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ เวลานั่งสมาธิเราก็ต้องใจเย็นๆอย่าไปอยากให้เร็วๆเพราะความอยากนั้นเป็นนิวรณ์เป็นธรรมดำเป็นตัวขวางกั้น เป็นทำให้ไม่เข้าถึงความบริสุทธิ์ใสสว่าง ไม่ใช้กำลังในการบังคับเพราะการใช้กำลังนั้นทำให้ใจหยาบ ถ้าเมื่อใจหยาบก็ไม่เข้าถึงธรรมซึ่งเป็นของละเอียด ให้พอใจเท่าที่เราทำได้เพราะว่าเมื่อเราพอใจเท่าที่เราทำได้แล้วใจก็จะเป็นกลาง เพราะฉะนั้นในเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าจะให้เร็วจริงๆนั้นเราจะต้อง มีเมตตาเสมอให้อภัยเสมอ ให้อภัยแต่ทุกคน แล้วก็คิดว่าเราเนี่ยจะต้องตาย ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้เลย อย่างนี้หรือถ้า สุดยอดก็คือภาวนาให้ได้ตลอดเวลา ภาวนาสัมมาอรหังที่ศูนย์กลางกายได้ตลอดเวลาสุดยอด แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้เราก็นึกถึงว่าเราต้องตายจากทุกสิ่งทุกอย่างไป แล้วเราก็ให้อภัยทุกคนไม่ถือโทษไม่โกรธไม่เคือง หวังบุญที่เกิดขึ้นจากการให้อภัย จะเดินเมตตาให้คนทั้งหลายพ้นทุกข์หวังอานิสงส์ของเมตตา7ประการ11ประการเท่านั้นไม่ได้หวังอย่างอื่นเลย อย่างนี้ คิดว่าเราก็จะหยุดนิ่งได้เร็วขึ้น แต่ว่าในรอบนั้นต้องไม่มีความอยากเร็วๆเห็นเร็วๆเป็นเร็วๆเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ต้องไม่ใช้กำลังเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ใจจึงจะละเอียดแล้วกลับมาหยุดนิ่งได้ แต่ถ้านั่งเต็มไปด้วยความอยากจะให้ได้เร็วๆเห็นเร็วๆและใช้กำลังบังคับนั้นเราก็จะตึง และเราก็จะตื้อติดแล้วก็ตัน อย่างนี้ถ้าเราใช้กำลัง เราใช้ความอยากเดินนำหน้า อย่างนี้แม้มืดตื้อมืดมิดก็มืดสนิทต่อไปแน่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความอยากเลยแม้แต่เพียงนิดเดียวเราไม่ใช้กำลังเลยนิดเดียวแม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมเจริญพร